ศอกครับ
ศอกไหนอันนี้เอาศอกไหน
ศอกครั้งแรกศอกขวาก่อนครับก็ครั้งแรกศอกขวา
ฮะ ศอกขวาแล้วก็
แล้วก็ก่อนน็อกก็ศอกซ้ายปักศอกซ้าย
เหรอศอกขวาแล้วก็ปักยังไงปักไงในลอง อันนี้คือขวานะอะไรนะปักไอ้ลูกศอกที่น็อกอ่ะ
ปักครั้งนี้น็อกเลยครับ ครับ ลูกศอกครั้งแรกคือเขามีอาการตลอดแล้ว
อ๋อ แล้วพอได้จังหวะก็ปักลงเลยเหรอ
พอได้จังหวะก็ครับ
โอ้โห
ก็ยังไม่เร่งครับพอปลายยกสามก็
เหรอสองยกแรกยังไม่เร่งเลยเหรอ
ขับไปเรื่อยๆ
เหมือนกับ
เพราะราคามัน
โอ้ย
ผมโดนอัดฉีดดีกว่า
เราดึงเอาแล้วตกลงอาชีพเท่าไหร่เนี่ย
ยัง
ดึงเอาอาชีพ
ให้อีกให้50,000ครับ
โอ้โห จากใครครับ
จากนายอีกคนเดียวเด็กปัตตานี
เด็กปัตตานีให้50,000 บาทเลย
ให้หมื่นครับ
ใครอีก
ก็ไม่มี
เป็น60,000
หมื่นเดียวครับ
หมื่นเดียว
ก็นั่นแหละก็ต่อยรอฉีดครับ
โอ้รอฉีดสองยกไม่ออกอาวุธเลยเหมือนกับจะเจ็บขาด้วย โอ้ยทำให้รางวัลหลงมุมเลยทีเนี้ยโอ้ตายละ <laughs> ซ้อมไหนนี่
ซ้อมเจ็ดพิษครับ
เจ็บที่ได้เหรอเที่ยวนี้ซ้อมมายังไงเนี่ยซ้อมมา
ซ้อมมาเรื่อยๆตั้งแต่วันนั้นเกิดอุบัติเหตุครับ เลยติดกันได้หนึ่งครั้งเลยอีก10 วันก็จะต่อยก็เกิดอุบัติเหตุรถชน
ฮะ
โดนรถชน
ไหน
พักไป7 เดือน
มอไซค์เหรอ
ครับมอเตอร์ไซค์
มอไซค์ชนกับอะไร
เขาก็ขับผมขับทางตรงแล้วเขาขับมาชน
เขา ก็มอไซค์เหมือนกัน
ครับ
เข้าโรงพยาบาลไหม
ก็พักอยู่5
หรือ
เดือนครับรักษาตัว
โอ้โหไอ้ที่หายไปนะ
ครับ
กลับมาเป็นไงบ้างกลับมาภาคนี้เอา
ก็โอเคครับร่างกายก็ไม่ได้เกเรก็ออกกำลังกายวิ่งเอาเท่าที่ทำได้ครับ
ฮะ แผลที่เจ็บอีกมันด
หายเลยคีรับ
ยัง
ดีเลยครับ
หายหมดแล้วนะ เป็นไงบ้างเมื่อกี้วันนี้
ก็ ดีใจครับ
คิดไหมว่าจะน็อกได้วันนี้
ก็
ก่อนชกอ่ะ
แรกๆก็ ไม่คิดครับ
ไม่คิดเลย
ว่าจะไปเกมยาวไปเรื่อยๆครับแต่น้องเขาก็อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็น็อก ลงได้จังหวะก็
โอ้
มีโอกาสก็
เมื่อกี้นี้แชมป์เมื่อกี้เห็นพี่เดียบอกชกใครนะใครต่อไป
ไม่รู้เลยครับ
ไปไหมเราไปได้ยินไหมเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อให้ต่อยดมทองเขาพูดเล่น
โดนทอง
ครับ
เอาพูดเลยเฉยเหรอ
เพราะว่าอยู่ด้วยกันครับดมทอง
อ๋อ
พวกเดียวกันพูดด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอดครับ
อยู่ด้วยกัน อ๋อสายเลือดด้วย
พอสมมติติดขึ้นมากับดมทองก็
ก็
ถ้าประกบขึ้นมาก็โอ้
ชกได้ไหม ชกไหมชกไหม ถ้าหน้าที่ต้องชกนะ
เซียนมวยเจ้าหน้าที่ชกแต่เซียนมวยก็ไม่น่าเชื่อถือเพราะว่าเขาไม่เชื่อถืออยู่แล้วเพราะว่า
เอาเหรอ ก็เคยอยู่ด้วยกันด้วย
อยู่ด้วยกันตลอดครับ
อ๋อโอ้โหถ้าเกิด
ก็ต่อยหมดก็ยกเว้นดมทองครับ
ถือว่าได้ อ๋อเอาละครับไอ้น้ำหนักที่
รถ